เที่ยวป่ะ จ้าวขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทย
นี่แว่นหล่นด้วย <laughs> สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขายแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะจ้าวขาพาไปเมื่อกี้ไม่ใช่อะไรเอฟเฟกต์ <laughs> คือจะบอกว่าที่เห็นหน้าฉ่ำๆนี่คือฝนจะไม่ใช่ร้อนเนาะ <laughs> ก็วันนี้นะคะเราพาเพื่อนๆมาอยู่กันที่วัดอรุณค่ะเพื่อนๆต้อนรับเทศกาลนะคะ ก็คือเป็นลอยกระทงเลยค่ะทุกคนค่ะ จะเห็นบรรยากาศนะคะ ก็คือจะมีพี่ๆสวยๆพี่สาวจีนนี่แหละมาถ่ายรูปกันเต็มเลยนะคะ หรือว่านักท่องเที่ยวต่างๆ ก็จะมาใส่ชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปกันที่วัดอรุณนะคะ ทุกคนเนี่ยสวยมาก นอกจากบรรยากาศตรงนี้แล้วนะทุกคนที่เราเห็นของวัดอรุณที่ว่าสวยนะคะ ทุกคนก็คือเราสามารถมาลอยกระทงที่แม่น้ำเจ้าพระยาตรงนู้นได้นะทุกคนนะ แล้วก็จะมีโซนของอาหารด้วยค่ะ ทุกคนโหอิ่มหนำสำราญกันเลยนะคะ ทุกคนค่ะไปเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศกันเลยจ้าไปดูกันเลยนะคะ นี่วันนี้พูดตรงว่าเย็นชุ่มฉ่ำแน่นอนค่ะไปอันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดอรุณแล้วนะคะ ทุกคนนี่แต่ละคนใส่ชุดไทยสวยมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ ทุกคนคือขนม ห่อใบตองใช่ไหมคะเป็นขนมอะไรนะคะพี่
ตาลค่ะขนมตาลค่ะ
ขายยังไงอะ
เอ่อกระทงละห้าสิบบาทค่ะ
นอกนั้นแล้วมี
นึ่งใหม่ๆเลยนะคะ
อ๋อนึ่งใหม่ๆเลยมีขนมอะไรอีกไหมคะพี่
มีขนมใส่ไส้ค่ะ แล้วก็มีแตงโมหน้าปลาแห้งค่ะ อันนี้ เอ่อเป็นทีเด็ดของที่ร้านเลยนะคะแตงโมใช่
อ๋อเป็นทีเด็ดเลยเหรอคะพี่ รสชาติจะเป็นยังไงคะพี่
เออ เป็นแตงโมเย็นๆนะคะ หวานๆแล้วก็มีหน้าปลาแห้งอะค่ะ
อืมพี่คะงานจะมีถึงกี่วันนะคะพี่
มีวันนี้วันแรกค่ะ แล้วก็มีอีกไปถึงวันเสาร์ค่ะ
อ๋อ
วันที่สิบหก
อ๋อขอบคุณค่ะเพื่อนๆเขาจะได้มากินของอร่อยกันนะคะพี่ขอบคุณค่ะอันนี้เป็นส่วนของขนมหวานแล้วนะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะมีขนมต้มขนมชั้นนะคะแล้วก็นี่ที่เขาบอกทีเด็ดคือแตงโมปลาแห้งค่ะทุกคน เป็นเมนูโบราณหาทานยากเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยแต่มีให้ทานนะทุกคนงานมีถึงวันเสาร์นี้เลยนะคะ พี่เขาบอกแล้วนะ ตรงนี้นะคะ ทุกคนก็คือเป็นบรรยากาศภายในงานของวัดอรุณนะคะ ทุกคน นี่เขาก็จะมีจุดสำหรับให้ลอยกระทงด้วยนะคะ ทุกคนตรงนี้เลย
ราคาถูกใจ
น้ำอื่นน้ำคลองอย่าไปลองน้ำใจนะ น้ำไหนๆก็สู้น้ำที่วัดอรุณไม่ได้นะน้ำใจของชาวไทยชาวไทยชาวต่างประเทศที่ให้ใส่กันและกันนะ เพราะฉะนั้นน้ำอื่นขาดแห้งได้แต่ว่าน้ำใจอย่าให้ขาดแห้งนะเขาเรียกว่า เพราะความกรุณาปราณีเนี่ย เป็นสิ่งที่พระวิหารสี่เขาเรียกว่าพระพรหมสี่หน้าเนี่ยเขาเรียกนะถ้าอะไรที่มันเกินไปนี่มันก็จะทำให้เราเป็นทุกข์นะ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็จะมีลูกหมูเด้งเนี่ยนะเขาจะเอามาเป็นโลโก้เป็นเยอะแยะเลยนะ นะครับเป็นกระแสเหมือนกันนะหมูเด้งเนี่ยนะเออเพราะฉะนั้นเป็นกระแสที่โด่งดังมากปัจจุบันนี้นะเป็นสัตว์ที่น่ารักน่าเอ็นดูนะฮิปโปโตโต้เนี่ยนะทุกท่านทุกคนเลยจ้ะช่วงนี้ก็อากาศแดดร่มลมตกแล้วนะเย็นสบายเพราะว่ามันอยู่ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยาอากาศ
คนนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไหนมาส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวครบยังกดติดตามก็กินดังๆแล้วไปกันแล้วว่า จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทย วิไลไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาชิมชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ว่าที่รวยไม่ธรรมดา แต่สักคนนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวครบยังกดติดตามก็กินดังๆแล้วไปกันแล้วว่า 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 จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทย วิไลไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาชิมชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจ ชุดไทยของเรานั้นสวย ไม่ใช่ว่าที่รวยไม่ธรรมดา แต่สักคนนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวค ยังกดติดตามกดกระดิ่งดังๆแล้วไปกัน จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทย ที่ไหลไปด้วยกันเที่ยวกับฉันพาฉันชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจชุดไทยของเรานั้นสวยไม่ใช่ว่าที่รวยไม่ธรรมดา แต่สิ่งของนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวครบยังกดติดตามกดกระดิ่งดังๆแล้วไปกันแล้วว่า จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทย ที่ไหลไปด้วยกันเที่ยวกับฉันพาฉันชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจชุดไทยของเรานั้นสวยไม่ใช่ว่าที่รวยไม่ธรรมดา แต่สิ่งของนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวครบยังกดติดตามกดกระดิ่งดังๆแล้วไปกันแล้วว่า จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทยที่ไหลไปด้วยกันเที่ยวกับฉันพาฉันชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปากราคาถูกใจอาหารไทย อาหารไทยไม่ยอมใครๆก็บอกว่าถูกใจชุดไทยของเรานั้นสวย
น้องเจ้าขานะคะก็ขออนุญาตจบคลิปที่นี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ที่เราพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบรรยากาศของประเพณีลอยกระทงนะคะ ทุกคนที่วัดอรุณนะเราจะเห็นบรรยากาศนะคะ ตั้งแต่น้องเจ้าขานั่งเรือข้ามฟากจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้เลยนะคะ ก็เมื่อกี้ยังไม่ได้บอกใช่ไหมก็คือ ที่เรานั่งเรือข้ามฟากน่ะคนละห้าบาทนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่างเวลาวันที่เขาลอยกระทงเขาจะมีการยืดเวลาของเรือนิดนึงนะคะ ทุกคนแต่ว่าถ้าเป็นปกติเนี้ยเขาก็จะเขาเรียกอะไรค่อนข้างแบบปิดไวหน่อยนะท่าเรือ แต่ว่าถ้าอย่างวันลอยกระทงก็จะยืดระยะเวลานิดนึงนะคะ ทุกคนบรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นทั้งบรรยากาศของภายในงานด้วยแล้วก็นักท่องเที่ยวเนี่ยคือมาเที่ยวกันเยอะแยะแล้วก็คึกคักมากๆขนาดวันนี้มีฝนด้วยนะคะเราจะขาก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะน้องเจ้าขาไปก่อนนะเดี๋ยวไปล่องเรือแล้วค่ะทุกคนนี่อุ้ยเรือฝั่งนี้แล้ว ข้างหลังก็จะเป็นบรรยากาศวัดอรุณเลยสวยมากค่ะทุกคนแล้วก็มีเรือแบบเรือนักท่องเที่ยวนะคะทุกคนนี่สวยมากเลยอ่ะ โอ้โยกเลยโยก นี่แล้วก็มีเรือมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนเราก็จะเห็นบรรยากาศของเรือที่เขาเป็นเรือแบบพวกแบบบุฟเฟ่อะไรเงี้ยที่เขาแบบว่าล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยามีบุฟเฟ่ต่างๆอะไรเงี้ยก็จะประมาณนี้เลย บรรยากาศแบบนี้สวยมากเลยเรือแบบหรูมากทุกคน สวย สวยมากเลยทุกคนมีสองชั้นด้วยนะ
ธรรมดา แต่สิ่งของนั้นก็ต้องเป็นคนตอนไงประมาณส่งเสริมชุมชนแล้วก็อีสานเหนือใต้ตกเที่ยวคร กดติดตามกดกระดิ่งดังๆแล้วไปกัน จะขาพาไป ไปเที่ยวเมืองไทย วิ่งไล่ไปด้วยกัน เที่ยวกับฉันพาฉันชิมช็อปต้องกินของฝากอะไรถูกปาก